บนล่างพร้อม ตัว
สำหรับงวดนี้เนาะเซียนกะ ให้ต่อทันทีบ่ต้องรอ
งาน บ่ต้องรอเลย
แต่ว่าให้ชุดเต็มไปก่อน
ให้ชุดเต็ม
แต่ว่าสำหรับ ชุดเน้นชุด นั่นจังคอยมาตามต่อเรื่อยๆ
อืม งานจะมาโค้งสุดท้าย
อันนี้ให้ให้สองตัวหรือว่าสามตัวไปก่อน
ให้สองตัวไปก่อน
ให้ชุดสองตัวไปก่อนหลักร้อยคอยมาเอาเมื่อหลังมันมาค่ะ
อืม งาน
หลักร้อยแล้วก็จับสามตัว
นะเลาะโค้งสุดท้ายคนละจึงมาเอา กวาดใส่รถ
เซียนลุนนะคะ ปล่อยต่องวดทันทีนะคะ งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ เด่นตัวใดก่อนคะเซียน
เด่นศูนย์กับหนึ่ง
เด่นศูนย์กับหนึ่ง
อืม
ตัวประกบ
ตัวประกบสี่ห้าหก
อ๋อหลักสิบหลักสิบมีสี่ห้าหก
อืม อืม
หลักสิบ สี่ ห้า หก แล้วก็หน่วย
หน่วยศูนย์หนึ่งสอง
หน่วยมี
ศูนย์หนึ่งสอง
ศูนย์หนึ่งสอง จับคู่
จับคู่ก็ตามนั่นแหละ
ตามได้ค่ะเพราะเห็น
สี่ศูนย์
มีสี่ศูนย์
อืมกลับน้ำเลขมันเลขกลับน้ำเอา
สี่สี่ศูนย์
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
อ่า ห้าศูนย์ห้าหนึ่งก็ตามนั่นแหละ
ห้าศูนย์
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
อืมห้าสี่
ห้าสี่
หนึ่งสี่ ห้าสี่แล้วอีก ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
อ่าศูนย์หนึ่ง นี่แหละเม็ดเนียนๆมัน
เขียนในแบบเขียนไว้ใน
อืมแล้วก็
มีตัวใดอีก
นี่ห้าสองหกสอง
ห้าสอง หกสอง
อืม สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
หกหนึ่งเอาไว้หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
อืม นั่นแหละสิบหางไป
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมีสิบหาง
นะอืมว่าจับ แต่ศูนย์สองกับศูนย์หก ไปวิ่นกันก็ได้นะหันเลขหกตัวนะบนล่างนั่นนะอืมหันสิวิ่น
แต่ว่า เซียนจับให้สิบหางก่อน
งานสิบหางก่อน
ส่วนหลักร้อยเฮากะจังค่อยล่อเนาะ
เต็ม อืม
นี่
เซียนลุนนะคะ เด่นศูนย์รองหนึ่ง
อันนี้ มีแต่สองตัว
จับ
อืม
หลักสิบเด่นสี่รองห้า
ส่วนสามตัวหลักร้อย
แล้วก็หกนะคะ
อันนี้มันยังต่อหวดอยู่
มีตัวเด่นให้บ่
เรียนศูนย์กับหนึ่งดิ
งวดที่ผ่านมาเข้า
ตัววงกลม
จับคู่ไหม
สามตัวบน
จับคู่
จับคู่กันนั่นดิ
สองตัวล่าง
ยี่ศูนย์สี่หนึ่งห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสี่ศูนย์หนึ่ง อืม กับหกหนึ่ง
มีในตัวเน้นสี่ศูนย์
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
อืมหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
แล้วก็ห้าสี่
บอก
โอ้ยปากกาก็บ่ออก
อ่ะเสี้ยนบัดเนี่ย
อ่ะ
อ่ะปล่อยปุ๊บได้ปั๊บ
อ่ะ ออกปุ๊บปล่อยปั๊บเนาะ
อืมทันทีไม่ลีลาไม่มีกัก
อืม เอาไปจับไว้ให้มันอันอีก
อืม
เอาเด้อพี่น้องเด้อ
เพื่อไปตรงกับอาจารย์อื่น
งานสิไปตรงกับอาจารย์อื่นยุ่นละเห็นว่า
อ่ะเบิ่งทีละกล่องเด้อพี่น้องมีหลายกล่องนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะสำหรับหลายๆกล้องเนาะขยับไปทีละกล้องนะคะ
จับได้เรียกออกกลับได้
อย่าลืมกลับต้องกลับน้ำเนาะค่ะ
แม่นต้องกลับน้ำบนล่างอยู่ในชุดนี้แหละ
ส่วนสามตัวเนาะสามตัว
อืมรอให้คำนวณหลักร้อย
รอก่อน
นะครับก่อน
เดี๋ยวเด้อค่ะ เอฟ ซี
เซียนมั่นใจหลายปานใดงวดนี้
คันมันเดือนจังซี่มันก็คิดว่าสิเข้าอีกอยู่ดอกแต่ว่าจักสิคู่ได้คือกันล่ะมันรู้จักคือกัน
<coughs> มันเดินดีแล้วแมันบ่
มันก็เข้ามาอยู่เด้ล่ะว่าบนกับล่างว่าล่างกับบนว่าเข้าตัวกลับก็เข้าตัวตรงอยู่จังซี่แหละแต่ว่างวดนี้มันเข้าทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
เป็นสามตัวสองตัวเนาะ
งาน
ผู้ใดโชคมันก็คอมเมนต์มาในเด้อพี่น้อง ได้เบิ่งคลิปบ่น้อ
งวดก่อนนั่นมันเข้าบนตัวกลับเนาะอันไอ้สี่เก้ามันออกเก้าสี่
ค่ะ
งวดก่อนมันก็เข้าล่างห้าศูนย์บ่
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์คือเก่านี่แหละ
เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์
งาน
แถมให้อีกเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปเลย
เจียนเอามา
ร้อยไปเลย
จ้ะเดี๋ยวแคป
เพียงแนวทางต่อกลับน้ำบนล่างพร้อมตัวเจาะมันนั่นแหละ
อืมโอ้คือแตกคักแตกแน่คนเนาะเส้นล้วนนี่อมยิ้มผู้รู้ผู้รู้อยู่
เขาคักเขาแน่เนาะ
อืม
เนาะยิ้มไม่หุบเลยโอ้บ่แม่นหุบไม่บานเลย
ไม่ อืมยิ้มตัวดีใจน้ำพี่น้องเพิ่นเนาะ
เออ
เพิ่นก็สิได้ทุนจากลาวขึ้นมาอย่างนี้แจ็คพอตแตก
อ่า
ลาวหลุดเป็นอาทิตย์เนาะ
แก้มือได้เนาะ
อืมตุ่มเอาเลยบัด
แก้มือ นะ
ทุ่มเอาเลยตีค่ะเซียน
ต้อมตัว
เอาว่าจังไดว่าจังได
รัฐบาลเลย ฮะ
ว่าจังไดก่อน
โอ้ยพี่น้อง เอฟ ซี มันเล่ากันหลุดมาเป็นอาทิตย์กันดอกวันนี้ก็มาตุ่มเอาตัวไทยซั่นนะ
อ่า
มันก็สิได้ทุนขึ้นมาในจังน้อยอยู่หั่นล่ะ
แก่มือขึ้นใน เอฟ ซี ได้เนาะเพราะว่าได้ทั้งสามตัวสองตัว
แม่นอืมเขาบ่ แม่น
อืม
อ่ะก็ดีใจนำ เอฟ ซี
เอาเซียนงวดนี้สิให้ทุ่มตัวใด
หืม
เซียนมักตัวใด
มักที่ศูนย์สี่หนึ่งห้าศูนย์ห้าหนึ่งนี่นะ
สี่ศูนย์สี่หนึ่ง
อืม
ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
แม่นกันว่าสิมาบุญบนล่างแล้วไป
อันนี้มักตามใจเซียนแม่นบ่
อืม แม่น กันบ่กอดกันมาคือวังหนึ่งอีกกอดกันมาคือวังหนึ่งก็หาสี่กับศูนย์หนึ่งนี่แหล้วเห็นว่าว่าอยู่สองสามสามสองอย่าเผลอ <laughs> มันเฮ็ดกับเจ็ดหก
อันนี้คันจิกอยกันมากกับศูนย์หนึ่งเนี่ยบ่
เออแม่น
ไปกันแตงเพิ่นสดบ่
กับหาสี่สี่ห้านี่แหล้ว
โอ้ยหมวกบ่ทัน
สดสดก่อน
อืม
มันเคยเฮ็ดเวียกหลายเที่ยแล้วก็ยังว่าว่าสามสองระวังสามสองกับเจ็ดหกมันสิกอดกันซั่นดอกว่า
อืม โอ้
ตัวเด่นมันนี่แหล้วมันสิกอดกัน
ย
อืมระวังตัวเด่นเนาะ
แม่น
เพราะว่าบางหนึ่งกับสองกับสามมันก็กอดกันมา
แม่น แม่น
เอาตัวใดสิกอดกันมาอีกงวดนี้
ศูนย์หนึ่งยังว่ากับห้าสี่นั่นแหละครับมันสิกอดอืมกับห้าสี่นั่นแหละ
ศูนย์กับหนึ่ง ห้ากับสี่
แม่น
อ๋อ
นี่ได้เม็ดเด่นมัน
อ่า
แต่ว่าจับเพื่อใหม่เขาเจ้าเดินสามตัวเพื่อมันหลุดซุมนี้มันก็สิเข้าชุดนี้จั่งซี้หรือว่าเป็นตัวสำรองนะสำรองไว้หกหนึ่งหนึ่งหก
อ๋อ เกียตังเมียแล้วบ่
สองหนึ่งหนึ่งสองตัว
ตัวที่สองปิดแล้วเหลือตัวตัวที่สามมันจะปิดเปิดส่วนนั้น
อืม
นะพี่น้องอ่ะเดี๋ยวรอดูตัวเลขนะคะ
หยุดไปเดี๋ยวเปิดแล้วบ่
บ่มันบ่เห็นคลิปมันอยู่ไสบุ
ที่ปิดตัวที่สองจะปิดหมดแล้ว
อ่ะเซียนถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ยิ้มยกอีกบ่
ยกอีกยกอีก
เอา
ถ่ายคลิปแล้วคำแรงคำง่ายแล้วบาดนี้ก็สิได้กินเบียร์กินหมูกระทะตัวถือเลขแตกสามตัวสองตัวพุ่นเนาะ
หมายคือเป็นอมยิ้มมาจัง
อ่ะย้ำตัวเลขนะคะท่านผู้ชม
โอ้ยอมซื่อๆอมดึกในคือขอหน่อยแต่เนาะว่าซั่นว่าลังเดียวหนึงวันนี้ว่าซั่น
อืมอืม อืม
เซียนรุ่นใจสปอร์ตคือหยังนี่
เอฟซี เพิ่นสิส่งมาให้ดอก
เออแม่น
อืม
เออเอาแต่ว่าก่อนอื่นก็เอาให้แอดมินก่อน
เซียนรุ่นก็
ใจสำรอง
เซียนรุ่นก็โจกออกก่อนเนาะ
ไว้กินอยู่นี่แหละเนาะไปกินน้ำมาได้เด้
เอาก็มันก็
เจ้าก็ไปเถอะแม่
อืมกินอยู่นี่แหละ
อยากม่วนนำแม่นบ่
อืม
เจ้าก็ไปเถอะแม่
อืม
นอนกินอยู่นี่ก็ได้คั่นเนาะ
อืมกินเบียร์เนาะ
เอาตัวใดเซียน
ไป
มักที่สุด
สี่หนึ่งสี่ศูนย์ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
สี่หนึ่งสี่ศูนย์
อืม
ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
แม่น
อันนี้คือเด่นสุดๆ
นั่นแหละเม็ดจานรอบประกบหลักเลย
อืมหาหลักร้อยใส่
แม่น
สี่ศูนย์สี่หนึ่งห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
อืมอืมกลับน้ำบางทีก็เป็นศูนย์สี่หนึ่งสี่นั่นน่ะ
ค่ะ
อืม
โอ้ มดแดงน้อยครับ ครับแล้วห้ามหาบ่เห็น
เป็นเพียงแนวทางนะคะ ต่องวดเลยสำหรับสองตัวนะคะ
อืม แม่น
ส่วนสามตัวเดี๋ยว
รอ
รออีกจากสองมือเนาะค่ะ
รอก่อนอืมแนวทางวางแนวทางไว้ให้แล้วล่ะเอามัก
รอหลักร้อย
มันก็สิตรงหยังสิตรงอาจสิตรงกับอาจารย์อื่นเพิ่นอยู่นั่นล่ะติ จังนั่นเอา
แต่ว่าอาจารย์เอื้อนเพิ่นบ่ทันปล่อยมาดอกมีแต่เซียนรุ่นนี่ล่ะปล่อยก่อนหมู่ตอนนี้
อืมปล่อยเถอะติ
เพิ่นก็สิเอาอาจารย์รุ่นนี่นะไปเป็นแม่แก้ว
จังน้อยเพิ่นก็มื้อเจ้าไปเพิ่นก็โทรวุ่นๆมา
เจ้าก็ค่อยรอไปเบิ่งว่าสิไปตรงกับ
เออแม่น
ผู้ใดบ่
แม่น
มักก็จั่งค่อยไปหยิบจับลอตเตอรี่เนาะ
อืมเพิ่น เกี่ยวตัวเด่นไปก่อ
ค่ะ
ของเพิ่นยังเก่งเนาะเพิ่นมีสูตรดับสูตรตัดเพิ่นเด้ของเพิ่น
มีแต่ มีแต่ผู้เก่งๆอะล่ะพูดถึงเซียนเพราะว่าเพิ่นก็คำนวณ
แม่น
มันคือว่าหมูเลยมันบ่
แม่น
มาคือกันเนาะ
แม่น
แต่ แต่ของเซียนรุ่นบ่มีสูตรตัดมันก็เลยสิหลายคู่
เนี่ยมันมันเป็นหลายคู่เนี่ย
ตั้งมัน
อ่ะเป็นแนวทางของเซียนรุ่นนะคะ เอฟ ซี มักชอบก็เอาไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก่อนเนาะค่ะก่อนสิไปตรงเลข หลายๆอาจารย์มันสิดังสิอั้น
มันสิไป
อ่านอีก
ตรงเลขดังนี่แล้ว
จ่ายเครื่องอีกแล้ว
เส้นรุ่นได้เต็มแมันบ่
หึ
ได้เต็มได้แมันบ่
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ